เอาแล้วละพี่น้องครับงานนี้มีสะดุ้งหลังจากที่ครูหมอนอิงนะครับแทบจะไม่ได้โพสต์อะไรเลยนอกจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนอกจากรูปอีหล่าอุ๋งอิ๋งแต่มือนี้ครับมีการโพสต์ข้อความข้อความหนึ่งซึ่งเฮ็ดให้หลายคนนะครับถึงกับสะดุ้งพี่น้องครับเอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับเป็นกำลังใจให้กันเช็คเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับให้กำลังใจกันนะครับมีอีหยังมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกแล้วเนาะบักแว่นนี่เนาะพี่น้องครับหลายผู้หลายคนว่าแบบนี้ครับพี่น้องครับช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณสักยี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานี่เองพี่น้องครับผมได้เห็นข่าวเห็นข่าวทางแพลตฟอร์มของ Facebook เนาะพี่น้องเนาะซึ่งนะครับครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเป็นคนโพสต์นะครับผมรู้แล้วครับว่าในสิ่งที่ครูหมอนอิงกำลังสื่อนั่นหมายถึงการเตือนสติตัวเองหรือนะครับเตือนสติภายในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่หน่อยครั้งนะครับพี่น้องครับที่เราเห็นครูหมอนอิงออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องครับการบริหารทรัพยากรที่ยากที่สุดคือการบริหารทรัพยากรมนุษย์สงสารผู้บริหารเถอะค่ะปัญหาร้อยแปดพันเก้าจะให้ตามใจเอาแต่ใจเฮาคนเดียวมันกะบ่แม่นเด้เฮาเป็นลูกทีมลูกบ้านลูกจ้างเฮาควรซอยกันพาวงไปข้างหน้าบ่แม่นหาแต่แนวให้เพิ่นปวดหัวแต่เจ้าของยังปวดหัวนำเจ้าของอยู่เพิ่นว่าพี่น้องครับอืมหลังจากนั้นก็มีคนมาให้กำลังใจหลายๆครับพี่น้องครับมีคนมาแสดงความคิดเห็นรวมถึงหนุ่มโจครับพี่น้องครับสติกเกอร์ยกโป้จังซี่เลยครับถือใจแห้งกับคำพูดของครูหมอนอิงนะครับพี่น้องครับครูหมอนอิงก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ติดตามอีหล่าอุ๋งอิงมาหนึ่งปีกว่าๆตั้งแต่อุ๋งอิงเข้ามาระยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะถือว่าครูหมอนอิงนะครับทำงานได้ดีที่สุดนะครับผมยังบ่เห็นไผทำงานดีเท่าครูหมอนอิงนะครับทัศนคตินะครับวิสัยทัศน์ของเพิ่นนะครับไหวพริบปฏิภาณนะครับพี่น้องครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นหลายๆครั้งหลายๆเทื่อก่อนจะเกิดเหตุการณ์นะครับที่มันไม่เหมาะไม่ควรนี่ครับครูหมอนอิงจะ save อีหล่าอุ๋งอิงรวมถึงนะครับเป็นพี่เลี้ยงเป็นเพื่อนให้กับอีหล่าอุ๋งอิงอย่างแท้จริงพี่น้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้อีหล่าเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับและนี่คือความสำคัญที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ใน Facebook ว่าอย่าเอาแต่ใจเจ้าของหลายเฮาเป็นลูกน้อง เป็นลูกทีมนะครับอย่าหาเรื่องปวดหัวให้ผู้บริหารนะครับ ให้ซอยกันพัฒนาให้ซอยกันพานะครับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปข้างหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคำพูดนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องบรรยายอธิบายขยายความมากกว่านี้นะครับเออ อย่าสร้างความเดือดร้อน ให้องค์กรพี่น้องครับนี่คือใจความที่สำคัญที่อยากให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของครูหมอนอิงนะครับผมเชื่อว่านะครับบางคนนะครับ ที่กำลังคิดจะทำหรือนะครับกำลังเฮ็ดอยู่ถึงกับสะดุ้งแท้แน่นอนกับข้อความนี้พี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในมุมมองของผมเนาะพี่น้องเนาะองค์กรใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องมีแหลมออกมาบ้างนะครับก็คอยตบคอยแต่งคอยแปลงเอานะครับสอดส่องซอยกันเบิ่งแย่งเอานะครับเออเกริยาวาจาใดที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลบ่ถือบ่ต้องบ่ควรบ่ถึกใจไปผมกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับอยากเห็นองค์กรเพิ่นนะครับ ในนามเฮาเป็น เอฟ ซี นี่พัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับบ่แม่นนะครับมีแต่เรื่องปวดหัวมาให้บอสโจมาให้พ่อโจเฮานี่ครับพี่น้องครับ แก้ไขแต่ปัญหาหลังบ้านนะครับ จนบ่มีเวลาไปพัฒนาด้านหน้า บ่มีเวลาไปพัฒนาองค์กรให้มันก้าวไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาเล็กปัญหาน้อยนะครับ อย่าสั่งนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ